สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killerpass อีกแล้วนะครับกับผมชัดนะครับวันนี้ก็จะมาเคาะบอลนะครับ เคาะบอลในของคำว่าเชลซีนะมาพูดถึงเชลซีอีกสักหน่อยนะครับว่าเชลซีเนี่ย เพิ่งผมเพิ่งดูไปนะ เจอกับคริสตัลพาเลซนะ ชนะไป สี่ศูนย์ อ่าเริ่มมาแล้วครับสำหรับเชลซีนะ เชลซีในการเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเจอทีมใหญ่ๆในการนี้ผมว่า ค่อนข้างจะสู้เขายากหน่อย แต่ถามว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นักเตะค่อนข้างที่จะมา full team นะ กลับมาครบแล้วนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ที่เขาจะมีริมเส้นนะ ผมว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเชลซีนะ ได้เบนชิลเวลมานัดนี้ถามว่า โอ้โห ยกระดับเกมเล่นการเล่นริมเส้นของเชลซีได้เยอะนะในในการเจอคริสตัลพาเลซถึงครึ่งแรกเนี่ยจะดูการต่อบอลหรือการอะไรเนี่ยเยอะไปหน่อย เจาะไม่ได้คืนหลัง เจาะไม่ได้คืนหลัง การเคาะไปเคาะมาหาจังหวะทำเข้าแต่คริสตัลพาเลซต้องยอมรับนะครับในครึ่งแรกที่เขาค่อนข้างที่จะเล่นเกมรับได้ดีนะครับผมพอมาครึ่งหลังเท่านั้นแหละนะครับ เมื่อมาลูกแรกนะครับ ทุกอย่างก็จะพรุนหมดเลยนะครับ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะจุกอ่ะพอมันน้ำมันออกมาปุ๊บมันก็กระเฉาะออกมาทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเชลซีจริงๆอ่ะเชลซีในฤดูกาลนี้ผมดูแล้วแลมพาร์ดเนี่ยเขาเป็นทีมที่เล่นทำเกมคุมทีมได้ดีนะครับ ในฤดูกาลที่แล้วเขาก็อยู่อันดับที่ที่สี่นะไปแผ่วปลายนิดเดียวนะครับ ไม่งั้นก็ได้หนึ่งในสามไปแล้วนะครับสำหรับเชลซีในยุคของแลมพาร์ดนะ แต่ปีนี้เขาผ่าตัดทีมค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องซื้อผู้เล่นทั้ง เจ็ด คนนะครับ โดยมีทั้งเมนดี้นะโกทิโก้ แล้วก็มี ชิดเวล แล้วก็มีไคฮาวเวิร์ด มีซีเย็ก มี ทิโมแวงเนอร์นะครับ แล้วก็มี ซานนะครับของที่ปล่อยยืมไปนะครับ ถ้าถามว่าแวงเนอร์เนี่ยผมมองแล้วเนี่ยปีนี้ก็เป็นการปรับให้เขาปรับได้ทั้งปีนะครับ เพราะเชลซียังยังมีอับราฮัมแล้วก็มีชิลูนะครับ โดยเกมแรกๆอ่ะที่ที่เชลซียัง ยังไม่สามารถปฏิปต่อเกมได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เนื่องจากริมเส้นเขาจุดเด่นทางริมเส้นเขาอะเชลซีเป็นเกมรุกที่ริมเส้นเขาโหดอยู่นะครับ ในยุคนั้นจะมีทั้ง ใครอะเปโดวิลเลียมนะฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ได้ปูลิสิตมาช่วยด้านซ้ายเนี่ยเรามีวิลเลียมเล่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยในฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้ เปโดกับวิลเลียมไม่อยู่นะครับแล้วซื้อผู้เล่นมาอย่างซีเย็กมาอย่างเงี้ย เจ็บอยู่นะครับ แล้วก็ปูลิสิตก็ยังไม่ฟิตเท่าที่ควรนะครับทำให้ ต้นฤดูกาลแรกๆเนี่ยที่เล่นเนี่ยนะครับ โดยใช้ ทิโมแวงเนอร์เล่นหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไคฮาวเวิร์ดเล่นซ้ายมั่งเล่นอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างยังไม่ลงตัวนะครับ ในนัดที่เจอเชลซีเอ้ยในนัดที่เจอสเปอร์ในบอลคาราบาวครับอะที่ผมดูอยู่อะไอ้ที่ผมดูแผนเขาอะนะคือมันเป็นอะไรที่แบบ เออผมอยากให้เชลซีเล่นประมาณนี้แหละเออคือแบบ ริมเส้นไม่ยังไม่ฟิตแต่ทิโมแวงเนอร์เนี่ยมันสามารถเล่นริมเส้นได้นะครับใช้อับราฮัมหรือไม่ใช้ชีรูเล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับแล้วใช้โอดอยเออถูกต้องเนี่ยความรู้สึกผมนะโอเคเลยแล้วก็เพราะโอดอยถึงมันจะไม่ได้แบบสร้างผลงานอะไรมากมายนะครับแต่มันก็ยังเป็นริมเส้นได้นะครับโดยธรรมชาตินะครับเราใช้ไคฮาเวิร์ดเนี่ยเล่นหน้าต่ำนะครับเราใช้กองเต้กับจอร์จินโญ่เนี่ยเล่นตรงกลางนะครับตัวตัดเกมตัวทำเกมครับตัวของบอลก็จอร์จินโญ่นะครับส่วนกองเต้เนี่ยตัวตัดเกมนะครับแต่จอร์จินโญ่ในนัดที่เจอ นัดเนี้ยที่เจอพาเลซเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ย ถามว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลใน กองกลางระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับจอร์จินโญ่นะผมเห็นว่าเขาเริ่มจะเปิดบอลเริ่มเคาะบอลเริ่มอะไรได้แล้วก็มีส่วนร่วมในเกมค่อนข้างที่จะเยอะครับส่วนกองเต้โดยธรรมชาติของเขาคือเป็นนักเตะที่เล่นตัวรับอยู่แล้วนะครับการเข้ามาล้วงบอลหรือการเข้ามาทำอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันยังแบบ มันยัง ไม่ใช่กองเต้คนเดิมครับสำหรับผมนะครับส่วนทิโมแวงเนอร์ก็ให้โอกาสเขานะครับส่วนไคเวิร์ดก็เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นนะเริ่มปรับสภาพได้เริ่มมีจังหวะโต้กลับที่เขาเลี้ยงขึ้นมากินเส้นให้กับแวงเนอร์แล้วแวงเนอร์ยิงเข้ามือ โหลูกนั้นถ้าถ้าเข้าได้เนี่ยคือสุดยอดเลยนักเตะทุกคนก็พยายามปั้น แวงเนอร์กับไคฮาวเวิร์ดกันอยู่นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ แลมพาร์ดเนี่ยผมบอกได้เลยนะปีนี้เชลซีมันก็ได้หนึ่งในสามอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยหนึ่งในสองในสี่อะแชมป์นี่อาจจะยังอาจจะถ้าเซอร์ไพรส์อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีลุ้นแชมป์อยู่เหมือนกันนะครับเชลซีนะขอความรัดกุมและการเจอทีมใหญ่เนี่ยถึงจะแพ้เนี่ยจะไปเก็บทีมเล็กชนะได้หมดโดยที่ไม่แพ้ใครเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเชลซีนะ แต่ถ้าไปเจอกับทีมใหญ่แพ้เนี่ยผมว่ายังยังมีโอกาสนะเล่นในบ้านอาจเสมออาจจะแพ้บ้างเสมออะไรเงี้ยมีแต้มบ้างนะครับเจอทีมใหญ่เช่น ก็ลิเวอร์พูลกับเชลซีแมนซิตี้นะครับที่ที่สามารถที่ต่อกรเชลซีน่าจะหนักสุดก็คือสองทีมนี้นะครับแต่เอเวอร์ตันก็อาจจะมีบ้างอาร์เซนอลนิดหน่อยแมนยูนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนักหนาอะไรมากสำหรับเชลซีในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับถามว่าเล่นดีไหมเล่นตอนปิดวันนี้ครึ่งแรกอาจจะอึดอัดหน่อยแฟนเชลซีอาจจะอึดอัดว่าไม่เจาะไม่เข้าสักทีอะไรเงี้ยโหแต่คริสตัลพาเลซแม่งก็มารับเต็มนะครับแล้วก็มาครึ่งหลังเนี่ยก็พอชิเวลยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเท่านั้นเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้จุดโทษสองลูกนะครับ ก็ถือว่า จบเกมแลมพาร์ดเริ่มปรับจูนนักเตะเข้าแล้วและขอข่าวดีของเชลซีคือปูลิซิชกลับมานะครับเล่นริมเส้นทางทางด้านซ้ายแน่นอนนะครับใช้ติโมแวงเนอร์เล่นขวาแล้วก็ใช้หน้าหน้าเป้าก็เป็นแทมมี่อับราฮัมอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าซีเอ็กกลับมาผมว่าน่าจะ ตามนั้นเลยครับ แวงเนอร์เล่นหน้าเป้านะครับแล้วก็ซีเอ็กเล่นขวาแต่ตอนนี้ทางด้านขวายังยังไม่ค่อย มีใครที่มาเล่นได้นะครับผมก็ต้องใช้แผนนี้ไปก่อนเนาะสำหรับผมนะก็ใช้จอร์จินโญ่กับ กองเต้เล่นเกมรับช่วยกับไคฮาวเวิร์ดเล่นเกมรุกสบายๆไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเชลซีในปีในในตอนนี้นะที่พร้อมที่กำลังพร้อมที่กำลังจะล่าเหยื่อแล้วนะครับ ล่าเหยื่อกับทีมอื่นๆนะพร้อมเก็บแต้มแล้วนะครับเชลซีก็ ทีมทุกทีมก็ระวังไว้ด้วยนะครับอย่ามองข้ามเชลซีไปนะครับในฤดูกาลนี้เพราะเขาทุ่มเงินกว่าสองร้อยล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทีมมาสร้างอนาคตในต่อไปนะครับแต่ผมดูแล้วเชลซีขาด อย่างเดียวครับคือริมเส้นแล้วก็ การเข้าใจเกมของนักเตะผู้เล่นกันอีกนิดเดียวนะครับก็อาจจะทำให้เชลซีกลับมาพังงาด เริ่มจะกลับมาพังงาดได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับน่าเป็นทีมที่น่าจับตามองเลยนะครับปัจจุบันนี้ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเชลซีในในฤดูกาลนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากรอริมเส้นเขากลับมานะครับเพราะแบ็คเขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับชิเวลกลับมาก็เล่นดีกองหลังก็โอเคครับเทียโก้คู่กับ ซูม่าเนาะก็ยังโอเคแล้วก็มีโทโมริที่ยัง เป็นตัว สำรองได้นะครับแล้วเจมส์ด้านขวาก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ก็ลุ้นตรงกองกลางกับ ริมเส้นนะครับแล้วก็ ให้ทิโมแวงเนอร์ยิงประตูแรกได้เนี่ยเขาจะมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นนะครับแต่ผมก็ให้โอกาสเขาทั้งฤดูกาลนะแวงเนอร์นะครับในฤดูกาลแรกของเชลซีกับอังกฤษด้วยนะครับมันไม่เหมือนบอลเยอรมันนะครับต้องให้โอกาสเขาส่วนแทมมี่บาฮัมก็อาจจะเป็นตัวสอดแทรกได้นะครับแต่ก็ต้องลดทิฐิความเป็น นักเตะที่ต้องการยิงประตูลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าในนัดล่าสุดก็มีการแย่งจุดโทษกับจอร์จินโญ่นะครับแต่ต้องให้สุเกต้า กัปตันทีมเขามาตัดสินนะครับเพราะจอร์จินโญ่เขาเป็นนักเตะสังหารเบอร์หนึ่งของเชลซีอยู่แล้วนะครับผม ก็เหลือแค่นัดเธอทีมใหญ่ถ้าเชลซีเก็บแต้มได้หรือเล่นในบ้านแล้วชนะเนี่ยผมว่าก็หนึ่งในสามมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ด้วยนะครับผมเต็มที่ สองสาม เนี่ยอาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ถ้าหนึ่งเนี่ยอาจจะยากหน่อยแต่ก็มีสิทธิ์นะครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับรอ อย่างเดียวนะครับรอริมเส้นครบแล้วก็ การเข้าใจเกมของนักเตะใหม่ เข้าขากันเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นทีมที่โหดอีกทีมหนึ่งนะครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับส่วนที่ใครที่ความเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยลองลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆหรือหาอะไรแบบอย่างอย่างอื่นๆมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับก็ ยังไงก็เชียร์เชลซีนะครับว่าให้ เข้าขาได้เร็วขึ้นเพราะเกมการดูบอลเนี่ยมันจะสนุกขึ้นนะครับก็อย่างผมว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลก็ปีนี้ก็ถือว่าเล่นดีขึ้นเยอะจากปีที่แล้วนะครับก็ ดูกันต่อไปนะครับว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะบทสรุปของพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ เดี๋ยวมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์อะไร ก็จะมาพูดกันอีกนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ